ไหนว่าวอยู่ไหน เดี๋ยวค่อยดู สวัสดีครับชารีน้อยแอ่วสว่านครับ มื้อนี้ก็สิมาสอนเทคนิคเป่าแคนเล็กๆน้อยๆครับ การเป่าแคนนะครับ อ่ะสมมุติว่าการใช้ลมเป่าใช้ลมดูดนี่นะครับ คือจั่งลมลมในลมพัดพร้าวนะครับ โดโดมีเรโดเรมีอ่ะบางคนจะเป็นเป่าดูดเป่าดูดเป่าดูดเป่าแบบนั้นบ่ได้เด้อครับเด้ออาจจะเป็นเป่าเป่าเป่าดูดดูดดูดเป่านะถ้าเป็นมือใหม่ก็จะเป็นจั่งซี้อ่าไม่เป็นไรครับเป็นอะไร
อยากฟัง
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงนู่นนู่นนู่นไปเช็คที่นู้นก็อยากลูกครับเอาลูกมานำสองคนเอาอาจจะเป็นคนที่เป่าใส่ลมเป็นแล้วมื้อนี้อาจสิเป่าออกหลายๆเทื่อแหน่จั่งดูดดูดหลายๆเทื่อแหน่บ่แม่นเป่าดูดเป่าดูดเด้ครับเบิ่งเด้อโดโดมีเรโดเรมีเอาแค่โน้ตส่ำนี้เป่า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 ดูดดูดดูดเป่าเป่าเป่าดูดอ่าเป่าออกหลายๆเทื่อแหน่เป่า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 ดูดดูดดูดอ่าจะเป็นจั่งซี้บ่แม่นเป่าเป่าเป่าดูดเป่าดูดเป่าดูดเป่าจั่งซี้มันบ่ม่วนครับ มันต้องเป่าออกหลายหลายแหน่หลายหลายโน้ตแหน่เออจั่งมาดูดดูดดูสิต้องหายใจเข้านะเทิงดูดเข้าเทิงหายใจเข้านำก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ